กินอย่างเดียว แต่ว่า ห้วย ตึกแต่ละบาทนี่ บาทละกะละมังใหญ่นั่นนะ
แม่นอยู่ดอกพ่อนี่ เบิ่งทรงนี่ ผมว่าตึกถ้าถืกแหนี่หลายสอบเลยเด้ครับนี่ ปลามีแต่
คันไปตึกอยู่หั่นบ่ ครับ เอาขึ้นผู้เดียวบ่ได้นะ แหน่ะ
โอ้
ต้องโจม
ครับ
ลงโจม เพราะซั่นแหขาด
ครับ แล้วหม่องนี้น้ำตื้นอยู่บ่ หม่องปลาที่ได้หลายนี่ครับพ่อ ประมาณ
ก็นี่ได้ เลิกบ่ ปอกนั่น ปอกนั่นเฮา
อ๋อ ปอกน้อยๆ นั่น
เออ ก็ประมาณ มา มันเป็นหลุม เดี๋ยวนี้มันเป็นหลุมเนาะ ย่างซุมื้อเนาะ มันว่า ก็สิว่ามันเป็นหลุม มันหมุ่นเนาะ
ครับ
ปลามันหมุ่น นี่น้ำ นี่คันจะกินปลาค่อก็เอาตัวนี้สิ นี่น้ำ
ว้าย น้ำน้อยเดียวหนึ่ง
นี่น้ำ
ส่ำกัน
ก็ส่ำกันนี่เนาะ ของกันหน้าเนาะ
ประมาณ 40 เซนครับพี่น้อง น้ำแค่นั้นเองเด้นี่
นี่เด้ นี่เด้ ปอกส้วมที่เฮาเอามาตั้งเสา
อ๋อ เดี๋ยวมาตั้งเสา
ทีแรกเฮาก็เอา ก่อนสิเฮ็ดเถียงน่ะ เฮาเข้าแบบแล้ว
ครับ
เฮาก็เอาปอกท่อมา ปอกท่อน้อยกว่าปอกส้วม เฮาก็มา ครับ เหยียบ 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 ก็เอาน้ำออก น้ำออก เฮาก็เทลีน มื้อที่สองมาบาดนี้ เฮาก็อุ้มเอาเสาปูนที่ไปตั้งบาด
ครับ
เฮ็ดน้ำเพียงของแข็งเด้นี่ เฮ็ด
เฮ็ดศาลาตัวนี้
เออ บ่แม่นน้ำแห้งๆ เด้ น้ำเพียงเครื่องแข็ง
อ๋อ
นี่แหละยกไว้พุ้น คือรัชกาลที่ 9 นี่ล่ะ
ครับ ยก
ศาสตร์พระราชา โครงการของเพิ่นหลาย เพิ่นอยากเฮ็ดให้พี่น้องได้กิน ปลานิลก็คือสิแม่นจากเพิ่นเนาะ
แม่นอยู่ดอก ครับผม ปลานิลจิตรลดามั้งครับ
จิตรลดา
ปลานิล ปลานิลแพ
มาจากญี่ปุ่นก็เพิ่นก็ ครับ จะมาจากปุ่น
บ่มีเบิดเลยบ่พ่อ ออกลูกต่อเนื่องเลย
ต่อเนื่องเบิดปีเบิด
ครับ แล้วปลาค่อปลาหยังเป็นจังไดครับพ่อ ก็ปลาค่อ
ปลาค่อนี่
มีบ่ครับ
ปลาค่อนี่ได้กินมันแต่ยามมัน อันมันตาย แต่ว่ามื้อนั้น โอ้ย มื้อนี้นี่ มื้อนั้นก็นี่ นี่มึงที่นั่น มื้อนั้น 2 โลกว่า ก็ยืนซักอยู่นี่
เกล็ดก็ยังอยู่
เออ ถืกน้ำ มันถืกกันแก้มเพิ่น
โอ้
บัดยามเฮาสิกินปลาค่อมันก็ง่าย
เป็นจังไดครับพ่อ
ยามกินปลาค่อเฮาก็เปิดไฟสปอตไลท์ แต่ว่าเฮาก็ต้องเอายาม ได้เอายามมื้อแลง
อ๋อ ต้องเป็นยามคืนบ่ครับ
ยามมื้อคืน เพิ่นสิมากินม่วนนี่เด้ โอ้ เพิ่นสิมาไล่สวบม่วนนี่
นี่ นี่
เพิ่นก็สิฟูมาบาดเฮาก็ทางที่บาด
โอ้ โอ้ นี่เพิ่นก็บ่ย้านเด้เนาะ
บ่ ปลาค่อมันก็บ่ย้านเด้
โอ้ ปลาค่อเพิ่นก็บ่ย้านคือกันปลานิลก็บ่ย้าน
มา ม่วนเฮ็ดปลาแดกนี่คือ ม่วนเฮ็ดปลาแดกปลาร้านี่ ปลาแดกตอนปลาค่อนี่ก็ม่วนตาย
ครับ
ม่วนเพิ่นกินนี่ละ เพิ่นคายบ่ได้
เอาแล้วเพิ่นบ่มีปัญหากับปลานิลเฮาบ่ครับพ่อ
มีก็เรื่องของเพิ่นแล้ว
บ่
เออ เพิ่นจะกินกันก็เรื่องของเพิ่น
โอ้ แล้วจำนวนก็หลายคือเก่า
หลายคือเก่า
เอ้า โอ้ แสดงว่าเพิ่น ไอ้ปลานิลนี่มันจำนวนหลายแฮง แม่น แม่น ออกลูกมาก็ออกลูกตลอดเบิดปีบ่ครับผม
กินบ่ทนคือกันเพิ่นก็ได้ <laughs> คันแม่นนั่นอยากกินปลาค่อกะ คันมาเบิ่ง คันยามมื้อเช้านั่น มันสิฟูเด้ปลาค่อ
โอ้
รุ่นส่ำแขน รุ่นน้อยมันนี่ล่ะ
ครับ
รุ่นใหญ่นี่ก็ คันรุ่นใหญ่นี่ก็ต้องเอาบันไดมาถ่ายิงเอา
เอ้า
พี่ แต่กี้ เดี๋ยวนี้บ่ให้เงิน
ได้เสีย เฮามานี่ เฮาได้แนวใดแน่ครับ เฮามา
คันได้ปลาค่อ คันรุ่น 2 โลได้เงิน 100 เอาปลาไปกิน
ฮะ
ได้เงิน 100 หนึ่งแล้วเอาปลาไปกิน
เงินเขาให้พ่อนั่นบ่
บ่แล้ว ห่วย พ่อเที่ยวให้เขา
โอ้ พ่อจ้างเขามาเอาปลาค่อนี่
จ้างเขามาเอาปลาค่อออก
ห่วย ได้ทั้งกินปลา
ได้ทั้งกินปลา ได้ทั้งเงิน
โอ้
เอามายิงโลด คันว่าอันได้จักโต แล้วก็เอามาให้พยาบาลเบิ่ง คันตัวน้อยส่ำหนึ่งก็สิให้ 50 ตัวใหญ่ให้ 100
ห่วย
แม่นได้ 20 โตก็เอาเงิน 2,000 ไป แล้วเอาปลาไป
ครับ ห่วย ถ้าซั่นยอดฝีมือเข้ามาตกในฟาร์มของพ่อ ในบ่อของพ่อนี่ ได้ทั้งปลาไปกิน
ได้ทั้งเงิน
ได้ทั้งเงิน
เออ
โอ้ โห คือดีเลยครับพ่อ
ช่างมัน เพราะว่าลางเทื่อได้ลูกมันนี่ พอสิยังแน่นะ ลูกปลานิลมัน เพราะว่าลางเทื่อนี่ปลาเทื่อละ 3-4 พันจังซี่ ลางเทื่อมันสวบ 2-3 บาทแม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันก็สิดับของเฮาไป
ครับ
เอามันออก ซังแฮง แต่ว่าบ่ซังแต่ปลาตะเพียนปลานี่พอได้ แต่ว่าปลาค่อนั่น คันไปฝีมือดีมายิง
มายิง
เออ มีบันไดให้พร้อม
มีบันไดให้พร้อม
แม่น
2 โลขึ้นเอาเงินเมือพร้อม
เอาเงินเมือ
เอาปลาเมือนำ
เอาปลาเมือนำ โอ้โห ตัวละโลก็ให้คือกัน ตัวละ 100 คือกัน
โอ้
เออ มา
ครับ
ยินดีต้อนรับมาเลย
โอ้ย สุดยอดแฮงเนาะครับพ่อ อยู่นี่เป็นแต่ปลาค่อหลายอีหลีเด้
หลาย มันปลาธรรมชาติมา
ปลาธรรมชาติมา
เพราะว่าเฮาก็บ่ได้กันแหน่เนาะ ของเฮ็ดเลี้ยง ครับ เลี้ยงกิน อันเลี้ยงเพื่อแผ่พี่น้อง เพื่อสังคม
ครับ
เฮาบ่ได้เลี้ยงขายเป็นพาณิชย์
โอ้ มันก็โพดดีๆ พ่อเอ้ย มันคือโพดแท้ หลาย
สมกินมานี่ เป็นกินมานี่หลายตันเลยเด้ เพราะว่าพวกอำเภอมา มื้อนั้นนายอำเภอมาก็ เพิ่นมา 20 กว่าเนาะ ก็ได้ 20 กว่าก็สิให้ผู้ละโตบ่ล่ะ
ครับ
ผู้ติดตามเพิ่นน่ะ
แม่นครับ
เฮาก็ต้องให้ผู้ละสองสามโต
โอ้ บ่แม่นตึกขึ้นมาเป็นกระสอบบ่พ่อ
เป็นกระสอบ
โอ้
เป็นกระสอบเพิ่นเอาตึกขึ้นมา มื้อนั้นนายอำเภอเฒ่า
ครับ
เฒ่ากองโทสนี
ครับ
นายอำเภอมา ก็ได้เอา ก็ตึกฝากเทิงกล้วยแล้วนะ
เทิงกล้วย พ่อ ถ้าเกิดว่าผมอยากมาเบิ่งแบบมันขึ้นเต็มที่ได้หลายเลย ผมต้องมาเบิ่งช่วงใดครับ จังซี่
ช่วงอันแดดอ่อนๆ ช่วงตอนแลง
ตอนแลงแม่นบ่ครับ
ตอนแลง
ตอนนี้ยังเฮาเห็นนี่แค่ส่ำหนึ่งแม่นบ่ครับ
มันมืดดอกตัวนี้
โอ้ มันมืด โอ้ ถ้าเป็นยามมื้อแลงจัก 4-5 โมงแลงนี่ได้กันบ่พ่อ
แม่น
โอ้ แต่ขนาด 4-5 โมงแลง มาเห็นตอนอันนี้นะครับ ว่าเป็นปลาวัดครับพี่น้องครับ โอ้ย โพด
เพราะว่าเฮาเฮ็ดเพื่อแผ่ บ่ได้เฮ็ดไป บ่ได้เฮ็ดขาย
ครับ
เฮ็ดให้เพื่อพี่เพื่อน้อง
เพื่อพี่เพื่อน้อง
เพื่อสังคม ผู้ใดบ่มีกินมีอยาก เฮาก็ได้ฝากได้ต้อนกัน
โอ้ย ขอบคุณแทนนั่นเจ้าอำเภอเมืองเดชเฮาเด้อครับ พี่น้องครับ มีผู้นำดีๆ มีผู้ใหญ่บ้านที่
นี่นายอำเภอมา พวกกำนันพวกนี้ก็ได้ฝาก ตึกฝาก ครับ เพิ่นนะแต่กี้
โอ้
นี่ก็ได้ตึกฝาก
นี่ครับ นี่ พ่อตึกฝากนะครับ
ตึกฝากก็แจกกันทีละ
แจกจ่ายเนาะ
แต่ให้ผู้ละโตบ่คือได้แม่นบ่
เนาะ
เออ ลางเทื่อเพิ่นมีเมียน้อยเนาะ นายอำเภอ เฮาก็ต้องให้เพิ่นจักสี่ห้าโตแม่นบ่
แม่นๆ ครับ
ม่วนเกษตร ม่วนหยังเพิ่นมา เพิ่นติดตามม่วนพวกตำรวจตำการนี่ล่ะ
ครับ โอ้ ดีหลาย
พวกเฮ็ดงานอยู่ทะเบียนอำเภอนี่เขาก็มา เขาก็อยู่ดีๆ นี่ล่ะ เขาก็ฮู้จัก เดี๋ยวนี้มันหลาแล้ว เดี๋ยวนี้มันอยากเซาหลายแล้วก็บ่จัก
โอ้
แต่กี้มันหลายกว่านี้
เนาะครับ ถืกตึกไปกินเรื่อยๆ คนก็ฮู้เนาะ เพราะว่า
คนก็ฮู้
ถือว่าดังในโซเชียลแฮงเนาะครับ คนก็ฮู้ก็มาก็ ได้ปลาเมือกินนำ เมือฝากกัน
แต่กี้บ่ได้ดังในโซเชียลเด้ เขาเห็นเขามาเล่นมาอยาก ครับ พวก อสม. พวกหมอศูนย์อนามัยหยังเขาก็มานี่นะ
โอ้ ผู้เพิ่นมาประจำก็มี
มาประจำก็มี พวกศูนย์อันหมอศูนย์ แต่กับเมียก็เป็น อสม. เด้
ครับ
เออ มันก็มากินข้าวเที่ยงอยู่นี่ ทางอำเภอก็มากินข้าวเที่ยงอยู่นี่
นี่
กำนันผู้ใหญ่บ้านก็มากินอยู่นี่
โอ้ มากินอยู่ศาลาใหญ่เฮานี่
เออ ศาลานี่
โอ้ มันก็ร่มรื่นดีแท้ได้ล่ะพ่อ
แต่ว่าหั่น ร่มรื่นดีแฮง มันก็หนึ่งบัดยามหน้าฝนมันอยากผานี่ เพราะว่ามันบ่มีเถิบ
โอ้ ภาพอันนี้
มันอยากผา
ถ้าสิมามื้อใหม่นี่ แนะนำเป็นยามมื้อแลงเนาะพ่อเนาะ
ยามมื้อแลง
เอ้า ถ้าซั่นมื้อใหม่ลูกสิมาเบิ่งผลงานอีก คือดีแฮง อยากมาแฮงครับ มาแต่อำเภอพิบูลมานี่ก็ไกลเติบเลยครับพี่น้อง แต่ว่ามาแล้วประทับใจแฮงนะครับ ก็เห็นสวยๆ งามๆ เดี๋ยวบ่าวศรีสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งสวนจักคราวว่าตอนนี้แดดก็ฮ่มลง ว่าถ่ายสวนคือสิเป็นตาเบิ่ง สำหรับคลิปนี้คือสิสมมาพาควรนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบพระคุณพ่อหลายๆ ครับผมครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม